โอ้ย โอ้ย โอ้ยละน้อง ละบุญเอ๋ย ละบุญแม่เบิดแต่เพียงนี้ ดวงชีวิตมาหอดฟัง แม่บุญจันทร์ ถุงแก้วหงเงาเอ้ย ละดวงเอ้ยดวง ดวงวิญญาณ ลอยจากร่าง ไปสวงสันเลย สู่ สวรรค์ แสนลำพันโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย นา แล้วนมัสการกับก้มพระคู่ทานทั้งหลวงตา พระเถระ นเถระทางพระสงฆ์น้องเจ้า ละผมขอย่อสิบนิ้วปนมก่อนมาวอนกล่าว เป็นลำยาวพ่อยอยอ อะไรเจ้าแม่ผู้ตาย นี่ละน้อง เพื่อนว่าความตายนี่แขนคอสุบาทยัง ตื่นมือเศร้าเห็นอาจังว่ายัง ละวิญญาณออกจากร่างมัจจุราชสิมาถึง ละกรรมของไผของมัน ของมันละกันบ่มีใด ละลมหายใจหมดสิ้นวิญญาณกะวางเปล่า โอ้ยไผปากน้ำกะบอว่าโอนอน นิ่งเจ้าอยู่เฉย และคือจังดวงวิญญาณของแม่บุญจันทร์ถุงแก้วหง และได้ลาโลกสงสาร และพอสังขารบ่เที่ยงมันกายานั้นได้อ่อนแหง ละหกสิบห้าปีอายุได้ลาโลกสงสาร ลาสังขารเมืองโคน ละเมืองโคนจากหมู่เอานอไปแล้ว ละขอให้วิญญาณแก้ว สู่สวรรค์อันเมืองใหญ่ ละไปสู่ปาละโลกแล้วอย่ามีมือว่าห่วงหลัง และขอให้ดวงวิญญาณแม่ผู้จาก แม่ ลำบากยากเข็น เป็นไฉน ลูกอยู่หลัง ยังเป็นห่วง และอาลัย แม่ จากไป ใจหงุดหงิด คิดอาวรณ์ วิญญาณนั้น จงเฮหัน คืนมา ก่อน มารับพรพันธคุณ บุญกุศล จงย้อนกลับ มารับบุญ เป็นทุน ตน ญาติทุกคน ยังเป็นห่วงดวงวิญญาณ แม่จ๋าแม่ ขอให้ดวงวิญญาณแม่ ลอยลอย ลูกสองคนพี่น้อง โศกาแสง คำแม่สอน จะจดจำไม่คลอนแคลง พระคุณแม่ จะทดแทน ทุกคืนวัน และชาติมาทั้งหน้าให้กลับมา พ้อกันใหม่ ดวงวิญญาณแม่ขอให้ได้ลอยขึ้น สวงสวรรค์ และไปคนทางยางคนเส้น ดวงตะเวนคนละหน่อย ให้แม่สุขขันอยู่เรื่อย อย่ามีหอว่าห่วงหลัง ทานังเม อัฏฐาสิเม ยติมิตาจะขาจะเม เปตานังอุทิตังเทไหลฝากเมธรณีผู้ลือ แล้วละวาสาธุ สาธุเด้อ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณแม่บุญเจอ ละคันแม่ได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อแม่เด้อ ละคันแม่มีความสุข ขอให้สุขเด้อยิ่งคือ ขึ้นเมื่อฟ้า สู่สวรรค์ขึ้นเมื่อฟ้า สู่ สวรรค์แสนดำพา โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เอ้ย นี่นะ ขอบคุณครับ